แหม นึกว่าเขาจะไม่ยอมไปซะอีก
คุณแม่
ว่าไงจ๊ะ
แต่หนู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 ไม่เออ แม่หาหนูเจอได้ไงอ่ะ
โอ้ยจริงๆมันก็ง่ายออกนะจ๊ะแม่ก็ฟังเสียงของการทรยศหักหลังอย่างรุนแรงเต็มรูปแบบแล้วก็ตามมา
แม่คะ
เราจะกลับบ้านกันราพันเซลเดี๋ยวนี้
แม่ไม่เข้าใจนะคะหนูผ่านการเดินทางที่แสนมหัศจรรย์และหนูได้เห็นและเรียนรู้อะไรมากมาย และหนูได้พบคนคนหนึ่ง
ใช่จนมีค่าหัวแม่ภูมิใจจังกลับบ้านราพันเซล
แม่คะเดี๋ยว หนูคิดว่า หนูคิดว่าเขาชอบหนู
ชอบลูกเหรอราพันเซลไร้สาระน่ะ
แต่แม่คะหนู
ลูกไม่ควรจะหนีมาเลยนี่นะ เรื่องรักหลงที่ลูกบรรจงแต่งขึ้นมาบอกว่า ลูกโง่เกินกว่าจะอยู่ไหว เขาน่ะเหรอชอบเธอเลิกเพ้อได้สักที ดูลูกสิเขาชอบลูกตรงไหน หยุดงี่เง่างอแงตามแม่กลับไป แม่รู้
ไม่
ไม่ โอ้ แม่เริ่มเข้าใจแล้ว ราพันเซลรู้ดีราพันเซลนี่เป็นผู้ใหญ่เจ้าความคิดกว้างไกลไม่เบา ราพันเซลมั่นใจอ๋อไม่กลัวใช่ไหมเล่าเอานี่ไปให้เขาก็ได้ฮะ
แม่เอามาจาก
นี่เขาตามสนีอย่าเสียทีเขาหลอกล่อเอาไปยืนให้พอยอดเช
ได้เลย
ยแค่ดีดนิ้วมือเจ้าหน้าซื่อก็ลาหายรู้ก็สายเตือนลูกแล้วไงอ๋อราพันเซลรู้ดีน่ารักนักนี่ไอ้หน้าหวานของอย่างนี้มันต้องวัดใจ
แม่คะเดี๋ยว
ถ้าอกหักมาก็อย่าร้องไห้ล่ะ แม่รู้กว่าใคร